ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับต้องเรียกว่าเป็น conventional นะครับวิธีดั้งเดิม ว่าการที่ coding นะครับอักษรเบรลนะครับใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้น้องกันโกะนะครับแนะนำนะครับให้เด็กรุ่นใหม่แม้กระทั่งรุ่นผมเองก็ไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวลองดูครับน้องกันโกะครับ
ค่ะเดี๋ยววิธีการใช้อักษรเบรลนะคะเราจะมีอุปกรณ์อยู่3ตัวนะคะนั่นก็คือสิ่งนี้นะคะสิ่งนี้คือเป็นกระดานที่เอาไว้ เสียบกระดาษเข้าไปนะคะเราจะเรียกสิ่งนี้ว่า slate นะคะ
slate อ๋อ
ค่ะ slate ค่ะ S L A T E นะคะ slate
เหมือนที่เขาแสดงหนังแล้วเขาตัดปั๊บก็แบบแสดงหนังอะ
ใช่ slate อะค่ะ ฮะ
ฉากที่หนึ่งอะไรเงี้ย slate
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอเค
การแล้วก็ อันนี้นะคะเราจะเอากระดาษเนี่ยนะคะอันนี้คือวิธีดั้งเดิมเลยเนาะ
ครับ
ที่การก็ใช้รันระบบงานด้วยนะคะ ที่ดุสิตด้วยนะคะก็คือวิธีนี้ก็คือการเอากระดาษเนี่ยสอดเข้าไปในตัว slate นะคะเพราะว่ามันจะมีสองฝาเนาะอย่างที่มาเห็นเมื่อกี้นี้สิ่งนี้นะคะ ซูมชัดๆเนาะ
ตัวนี้นะครับ
ค่ะก็จะเป็น stylus ค่ะ stylus นะคะ
ตัวนี้คือ stylus เหรอ stylus นะครับ
ซึ่ง จะไม่ใช่ปากกาสำหรับคนที่ใช้ปกติทั่วไปเนาะแต่จะใช้กับคู่กับอันนี้นะคะ ซึ่งอักษรเบรลเนี่ยจะมี6จุดนะคะคือ1 2 3
หมายถึง อักษรหนึ่งตัวมี6จุด
ไม่ค่ะเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าอักษรเนี่ยมันจะมีทั้งหมด6จุดคือ1 2 3 4 5 6อักษรแต่ละตัวจะขึ้นอยู่กับโค้ดของแต่ละจุดนะคะอย่างเช่นตัวกอไก่ เราจะไม่เขียนกอไก่ปกติแต่เราจะใช้โค้ดเป็นจุดที่1จุดที่2จุดที่4แล้วก็จุดที่5ขอไข่คือจุดที่1แล้วก็จุดที่3คอควายคือจุดที่1จุดที่3จุดที่6จะเป็นลักษณะโค้ดนะคะ ซึ่งอันนี้เขาใช้ในรหัสมอร์สด้วยนะคะในสมัยก่อนใช
รหัสมอสอ๋อฮะ
่
แล้วพอเรากดลงไปปั๊บ
เราจะอ่านใช่ไหมคะเราเปิดออกมาค่ะแล้วก็พลิก
อ๋อฮะ
เวลาเขียนเขียนจากซ้ายไปขวาเวลาอ่านอ่านจากขวาไปซ้ายค่ะ
อ๋อ เขียน
เขียนซ้ายเขียนขวาเขียนยังไง ซ้ายไปขวา ใช่แล้ว แต่ถ้าเวลาอ่านอ่านจาก อย่างนี้ค่ะ ตรงข้าม
อ๋อ
อย่างนี้นะคะแล้วจุดเขาจะออกมาเนี่ยจะไม่เหมือนกับ อักษรปกติเนาะจะเป็นจุดที่แบบนูนขึ้นมานะคะตามที่เราเห็นในเบรล
ครับ
อาจจะไม่เห็นนะคะตามที่จะปรากฏขึ้นในintroduction ของนิทรรศการเมื่อกี้นี้เลยนะคะ
อืมครับ
อย่างนี้ค่ะ
แล้วสระวรรณยุกต์อะไรเราก็มีโค้ด
มีค่ะมีโค้ดแล้วก็ต้องจำเหมือนกันค่ะสระอาก็คือจุด1จุดเดียวสระอาก็คือจุด1กับจุดที่6อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องจำ
หมดเลย แล้วเหมือนไอ้สระวรรณยุกต์เนี่ยถ้าเราเขียนมันจะอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างไอ้นี่มันจะเป็นเหมือนกับภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับ
แถวเดียวกันหมดเลยค่ะเป็นแถวเดียวกันหมดเลย
แสดงว่าถ้าบอก อักษรธรรมดาสัก paragraph หนึ่งถ้าเป็นเบรลก็จะหลายแผ่นกว่ากี่เท่าได้เลย
สามค่ะ
ประมาณ3 เท่า
โดยปกติแล้วสามค่ะหนึ่ง paragraph สมมติว่าถ้าเป็น10บรรทัดของอักษร ฟอนต์16ปกตินะคะ ก็คือฟอนต์16เนาะ
อังสนา16
ใช่อาจจะเป็นอาสนา16หรือเป็นค่ะอาสนา UPC 16อย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ที่28ถึง30บรรทัด
โอ้
ของเบรล เท่ากับว่าหนังสือเบรลหนึ่งเล่มเนี่ย ก็คืออาจจะได้ประมาณถ้า อาจจะได้ สักแค่ส่วนเดียวของหนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ที่เป็น หนังสือปกตินะคะ
อ๋อครับ แล้วถ้าเกิดอย่างนั้นถ้านอกจากจะใช้ตัวslate กับ stylus แล้วเนี่ยมันมีเป็นเครื่องพิมพ์เลยไหมฮะที่พิมพ์แล้วตอกมาเป็นเบรลเลย
มีค่ะ มีเขาเรียกว่าเป็น brailler นะคะอันนี้คือจะเป็นเครื่องพิมพ์ดีดเบรลโดยเฉพาะ เขาก็จะใส่กระดาษเข้าไปคือจะมีความใหญ่อยู่ค่ะ คืออาจจะพกพายากหนักแล้วก็ใหญ่ค่ะแล้วก็จะใช้กับ
ไม่สะดวก
อุตสาหกรรมใหญ่ๆเช่นการพิมพ์หนังสือเรียนหรือว่าการพิมพ์หนังสือ อ่านเล่นที่มีออเดอร์สั่งมาให้พิมพ์เป็นเบรลอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ท่านผู้ชมคงได้ความรู้นะครับแล้วก็
ค่ะ
อักษรเบรลภาษาไทยกับอักษรเบรลภาษาอังกฤษก็คนละ coding เลยถูกไหมครับ
จริงๆก็คือเป็น coding เดียวกันแต่ว่า เราจะจำว่าคือด้วยความที่ว่าเขามี6จุดใช่ไหมคะเขาอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือ อย่างตัวจุดหนึ่งเนี่ยมันจะแทนได้ ตัวสระอะตัว A เลขหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องจำเป็นโค้ดไป
ครับ
จุด
แล้วภาษาอื่นอีกอ่ะภาษาจีนภาษาอาหรับอะไรมันก็จะมี coding ของเขาเอง
เขาก็จะมีโค้ดของเขาค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีโค้ดของเขาแต่ว่าสากลที่เราใช้ก็คือภาษาอังกฤษเนาะ ค่ะ
ก็เป็นภาษาอังกฤษถือเป็นภาษา universal ซึ่งมีความจำเป็นเนาะ
ค่ะ มีความจำเป็นนะคะก็คือพวกเราจะต้องเรียนกันด้วยแล้วก็เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็เป็นสารคดีสั้นๆนะครับมาแสดงนะครับให้ได้ดูกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ